วิทูล
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ
อวดแฟน
ค่ะ
อะไรเอ้ามีหัวอะไรเนี่ย
แฟนก่อน
อะไรนะคะ
อ๋อนี่
แฟนใช่
อ๋อสบายดีนะครับ
อวดแฟนรอบโรงเรียน
เมื่อไหร่จะมาบุรีรัมย์ครับ
อะไรนะคะ
เมื่อไหร่จะมาบุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์มันไกลค่ะอาจารย์หนูขับไปขับรถไปไม่ไหวหรอก
เอ๊ะทำไมมีอะไรบนหัวฟอร์ดวะ
เนี่ย แว่นครับแว่นครับเป็นฟิลเตอร์
มี อีหนอ
ใช่ เนี่ยครูวิทูลยังติดตามเลยพี่แพรรี่
อ๋อยังติดตามติดตามอาจารย์เนี่ยเก่งเบียนเก่งอะไรเบียนเก้าไม่คุยกับอาจารย์สายไอ้ปริญญาเก้าประโยคเนี่ย
เออ นี่ครับ
เก่งสุดยอด
อาจารย์ศักดิ์
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดี
เชียร์ไหมครับเชียร์ไหมครับคุณศักดิ์
ครับ ครับ
เชียร์ไหมครับ
ผมได้แต่ไวยากรณ์ครับ
คุยเมื่อกี้เอง
นี่ครับอันนี้ครูเพชรครับ
เรียนเก้าประโยคสุดยอด
สวัสดี
นี่
อยู่แล้ว
ค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
อ๋อมาก
สุดยอดอยู่แล้วเรียนเก้าประโยค
อยู่กันเยอะนะคะอาจารย์อยู่กันเยอะ
เนี่ยครูเขาเชียร์กันหมดเลยนะ
เอฟ ซีครับ
จัง
เอฟ ซี ครับ
เออ
ครูเขาเชียร์กันหมดเลย
มามาวิ่งครับมาวิ่ง
ขอสวิ่ง
อาจารย์มาวิ่งมาราธอนเลยยี่ห้า
ไม่ดูถามบีบให้
มาไหมเจ๊ยี่สิบห้า
แค่เดินก็เหนื่อยแล้วค่ะอาจารย์
โอ้
หนูเคยไปวิ่งรอบสนามนั้นแล้วหนูวิ่งได้รอบครึ่งเอง
อันนี้เขาวิ่งรอบใหญ่เลย เจ๊เดี๋ยวฟอร์ดไปประชุมนะ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอมีแฟนเดี๋ยวรอมีแฟนเป็นคนบุรีรัมย์ก่อนเดี๋ยวจะไปค่ะ
เฮ้ยคุยหยีเบะปากทำไมอ่ะ
เดี๋ยวรอมีแฟนเป็นคนบุรีรัมย์ก่อนจะไปค่ะอาจารย์
ครูครูซากไปดิ
นี่ไง เอามาให้แต่เมื่อคืนละ
ครูวิทูลครับ พี่แพรรี่อยากเห็น
เดี๋ยวไง
อะไร
พี่แพรรี่อยากเห็นครูวิทูล นี่
อะไร
นี่ครับครูวิทูล
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ
ค่ะ
อะไรเอ้ามีหัวอะไรเนี่ย
แฟนก่อน
อะไรนะคะ
อ๋อนี่
แฟนใช่
อ๋อสบายดีนะครับ เมื่อไหร่จะมาบุรีรัมย์ครับ
อะไรนะคะ
เมื่อไหร่จะมาบุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์มันไกลค่ะอาจารย์หนูขับไปขับรถไปไม่ไหวหรอก
เอ๊ะทำไมมีอะไรบนหัวฟอร์ดวะ
เนี่ย แว่นครับแว่นครับเป็นฟิลเตอร์
มี อีหนอ
ใช่ เนี่ยครูวิทูลยังติดตามเลยพี่แพรรี่
อ๋อยังติดตามติดตามอาจารย์เนี่ยเก่งเบียนเก่งอะไรเบียนเก้าไม่คุยกับอาจารย์สายไอ้ปริญญาเก้าประโยคเนี่ย
เออ นี่ครับ
เก่งสุดยอด
อาจารย์ศักดิ์
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดี
เชียร์ไหมครับเชียร์ไหมครับคุณศักดิ์
ครับ ครับ
เชียร์ไหมครับ
ผมได้แต่ไวยากรณ์ครับ
คุยเมื่อกี้เอง
นี่ครับอันนี้ครูเพชรครับ
เรียนเก้าประโยคสุดยอด
สวัสดี
นี่
อยู่แล้ว
ค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
อ๋อมาก
สุดยอดอยู่แล้วเรียนเก้าประโยค
อยู่กันเยอะนะคะอาจารย์อยู่กันเยอะจัง
เนี่ยครูเขาเชียร์กันหมดเลยนะ
ครับ เอฟ ซี ครับ
เออ
ครูเขาเชียร์กันหมดเลย
มามาวิ่งครับมาวิ่ง
ขอสวิ่ง
อาจารย์มาวิ่งมาราธอนเลยยี่ห้า
ไม่ดูถามบีบให้
มาไหมเจ๊ยี่สิบห้า
แค่เดินก็เหนื่อยแล้วค่ะอาจารย์
โอ้
หนูเคยไปวิ่งรอบสนามนั้นแล้วหนูวิ่งได้รอบครึ่งเอง
อันนี้เขาวิ่งรอบใหญ่เลย เจ๊เดี๋ยวฟอร์ดไปประชุมนะ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอมีแฟนเดี๋ยวรอมีแฟนเป็นคนบุรีรัมย์ก่อนเดี๋ยวจะไปค่ะ
เฮ้ยคุยหยีเบะปากทำไมอ่ะ
เดี๋ยวรอมีแฟนเป็นคนบุรีรัมย์ก่อนจะไปค่ะอาจารย์
ครูครูซากไปดิ